ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม jirayu x2 Family วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire ไอ ดี ใหม่ ไม่ใช่ ไอ ดี เดิม เรามาเริ่มเกมกันเลย เราจะเล่นเป็นสี่วีสี่นะครับ รอบนี้ ไปรับชมกันได้เลยวันนี้เราจะเล่นเป็นปืนอะไรดี เอ็ม โฟร์ เอ วัน แล้วกัน แต่ตังค์เรายังไม่พอนะทุกคนช่วยให้กำลังใจผมหน่อย ผมจะได้มีกำลังใจเล่นหน่อย ให้กำลังใจผมเลยอะ ผมไม่มีกำลังใจเล่นเลยอะ ถ้าใครอยากเอากระเป๋าเข้าไปในสี่สี่นะครับ ต้องกดกระเป๋าแล้วก็แสดงในล็อบบี้นะ มันก็จะแสดงให้นะ เดี๋ยวหาคนก่อนจังหวะนี้แตก แตกหนึ่งสวยพี่สวย
First blood.
แตกสองสวยสวยแตกสาม
Double kill. Double kill. Triple kill.
แตกสาม แตกอะครับ ก็คนมันตึงเกินอะ
อยากจะบอกน้อง
ก็คนมันตึงอะครับ
ตอนนี้ไม่มีใคร
มีตังพอซื้อแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าตา เอ็ม โฟร์ เอ วัน เอ็ม โฟร์ เอ วัน สองขีด ซึ่งเป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน ที่ดีไหมก็แพทใหม่นะครับ จะเป็น เอ็ม โฟร์ เอ วัน ที่อัปเกรดขึ้นมาเนาะ อยู่สามขีดเราต้องไปแลกเหรียญชิปนะ ถ้าเป็นแบบใหญ่ ถ้าเป็นแบบ ซี ซี ปกติเนี่ย เราจะต้องหาหาแบบที่มันมี เอ็ม โฟร์ นะครับ เราก็เล่นนั่นเลย เล่นต่อนะ ไม่พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บคอพูดเยอะเจ็บคอระวังคอแห้งคนไปไหนครับ กลัวหัวหดแล้วเหรอ เอาแตก ล้มได้ไงเพื่อนชุบหน่อย ปะทะคารมกันไม่หยุด จังหวะนี้
First blood.
โดนซ้ำ แล้วก็จบไปที่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่ง ตอนนี้คนอัดคลิปเริ่มหัวร้อนนะครับ เป็นบ้าแล้วครับ คนอัดคลิป คนหลังกล้องเริ่มกลายจะเป็นบ้า เริ่มอาการแล้วนะครับ ใกล้จะเป็นบ้า นานเกิน โดนหัวหนึ่งเม็ดนะ เจ็บนะ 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 เอ้า เพื่อนข้างหลัง ข้างหลัง เออ อย่างนั้นแหละ
First blood.
เพื่อนชุบหน่อย ราชาโป้ ชุบหน่อยเพื่อน
Double kill.
ไม่มีใครสนใจเลย เมื่อนเฉยครับ ราชาโป้ ราชาโป้ฟาร์มของหรือจะมาชุบเพื่อน เฮ้ย เน็ตหลุด แต่คอนเซปต์เราก็ยังเหมือนเดิม
Double kill.
ไปเปลี่ยนปืนก่อน ปืนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ อย่าเล่น เราต้องเล่นแต่ เอ็ม โฟร์
อยากจะบอกน้องสาวสักทีที่
เสียงใครอะ เพื่อนเปิดไมค์ไหมอะ ปิดไมค์ดิ จังหวะนี้นะครับ ใกล้จะถึง ท่านผู้ชมคิดว่าใครจะชนะนะครับ ระหว่างทีมเรากับทีมอีกฝั่งหนึ่ง ผมว่าทีม ทีมอีกฝั่งน่าจะชนะ ดูจากสภาพผมแล้ว น่าจะสู้เขาไม่ได้ เขาอยู่ไหนอะ
First blood.
จังหวะนี้ยังไง แตก พันยาที่เหลือกล่องสุดท้ายอย่างเศร้าโศก แล้ววิ่งเข้าไปชาร์จคน ด้วยความโมโห
Double kill.
แตกสาม ก็เก่งเกินนะครับ ผมบอกแล้วว่าทีมผมต้องแพ้ เป็นไง แพ้ไหม แพ้ครับ อืม แพ้ แพ้จริงๆ เกินมีหมวกสาม ใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้จะจบคลิปแล้ว วันหน้าเราจะมาเล่นอะไร ช่วยบอกผมในคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าจะให้ผมเล่นปืนอะไรเป็นพิเศษ รอบหน้า ไม่เอารอบนี้นะ รอบนี้พอแล้ว วิ่งเข้าชาร์จศัตรูด้วยความช้า วิ่งเข้าชาร์จศัตรูด้วยความช้าที่อันไม่มีของแคลรี่ แล้วก็ แตกสาม
First blood. Double kill. Triple kill.
บูย่าแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย บายบาย
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new.